แลใจคนที่ห่วงหา ถือเป็นบุพเพ บุญปางก่อนเคยร่วมกันมา จวบสิ้นชีวาจะรักภักด
ขอบคุณีนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ
คน นี้
ขอบคุณ
คน เดียว
คุณมิราเคลนี่แล้วก็เฮ็ดช่องได้เนาะ ใช่ไหม
เป็นห่วงหลายๆเว้าจากใจบ่ได้เสแสร้ง
สวัสดีแม่บัวเลิศจ้าจากสาวนุชนะคะ
ถ้าดอกไม่แท้
วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่5 หรือที่6 ที่6
อย่าแบ่งอย่ารอเวลา น้ำที่เอื่อยไหล แต่หัวใจไม่เปลี่ยนไปมา ขออายเพียงคำสัญญาจะซับน้ำตาดูแลแผลใจ ลืมสา
สาว
วันเก่า เรื่องราวสะโพงฝั่งซ้าย กลับมาฟังไทยมาดูแลใจคนที่ห่วงหา ถือเป็นบุพเพ บุญบางอ่อนเคยร่วมกัน มาจวบสิ้นชีวาจะรักภักดี คนนี้ คน
ยายแอล Channel
เดียว
love 9ค่ะคุณแสงดาวสวัสดีค่ะคุณแอลนะคะ สวัสดีจ้านะคะขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่มาส่งกำลังแรงใจ เสียงเพลงดังก็เสียงคนด้วยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะคะ สวัสดีจ้านะคะสวัสดีนะคะคุณยายแอลนะคะ Channel นะคะสวัสดีทุกบ้านจ้านะคะ
ฝุ่นและมลภาวะเป็นสาเหตุหนึ่งของภูมิแพ้ ฉีดพ่นทำความสะอาดและเพิ่มความชุ่มชื้นให้โพรงจมูกด้วย Clara Care Nasal Spray
ผ่านไปค่ะคุณยายแอลผ่านหรือยังเนาะ ยางมัดผมแสงดาวก็ใส่
ก้มลงกราบกรานลูกมาบนบานหน้าบ้านของพ่อ ด้วยใจ
เพิ่งครึ่งทางจ้าอ๋อ
พ่อ
สู้ๆนะคะสู้ๆสู้ๆไปด้วยกันนะคะเด้อคุณยายแอลนะ
ขอพรพ่อให้ช่วยบรร ให้ช่วย
แสงดาวกะรอพินอยู่ค่ะแต่บ่รู้ว่าสิมาง่ายบ่นะ
เรื่องร้ายยังเศร้าขอให้ใจจน
รอพินอยู่
วอนพ่อช่วยเสกบันดล ให้ลูกทุกคนได้ก้าวสู่ฝัน
แสงดาวหัวจะส่งบองวันที่ 30นะคะ
คลายข้อหายใจความทุกข์ในใจเมื่อลาย
เพิ่นว่าถ้า 15มื้อถ้าบ่เห็นให้ไปถามอยู่ไปรษณีย์ว่าซั่น
ให้ เป็นตำนานให้ผ่านพ้นไป
ตั้งแต่ตกค้างนะคะ
ดังสายน้ำที่เพียง ให้ก้าวพ้นผ่านอย่าได้กลับมาเที่ยว
ขอบคุณค่ะแสงดาวนะคะ ยายแอลชาแนลสวัสดีค่ะนะคะ
ระวิง ขอพร
ยายแอลก็หัวใจโอบกอดนะคะ
สม ดังมาดยิ่งใหู้
ส้ๆนะคะสู้ๆไปด้วยกันค่ะ
สมจริงสมปรารถนา
หัวหน้าเผ่าก็รูปสติกเกอร์แล้วก็หัวใจโอบกอดขอบคุณนะคะ
ก้ม กราบ ขอพรอย่าให้ของขาด ให้สมนัส ดังต้องขัดให้ผ่านพ้น
สวัสดีครับยายแอลนะคะ
ไป อย่าได้มีทุกข์
จากหัวหน้าเผ่าค่ะ
มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย
ความอ่อน
กราบพ่อขอพรยิ่ง
พี่น้อง
ใหญ่ ขอให้ได้สมดังใจปอง
ยายบัวเลิศเลย
ความทุกข์ใดๆกัดกร่อน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเด้อ
ดวงใจ ขอให้เสื่อมคลาย
ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ
เรื่องร้ายทั้งหลายขอให้มันลายกลายเป็นเรื่องดี
สวัสดีครับแม่บัวเลิศนะคะจากหัวหน้าเผ่าค่ะ FC แม่บัวเลิศสวัสดีค่ะจากคุณยายแอลชาแนลนะคะ
ให้ชีวิต สดใส เจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี น้อมนบลูกอัญชลี
สวัสดีค่ะหัวหน้าเผ่านะคะ